สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ออนค่ะ เพื่อนสนิทของนาเอง พอดีว่าออนเนี่ยทำงานเป็นผู้ช่วยของดร.อนิรุทธนะคะ
เอ๊ะ ไม่เห็นรู้เลยว่าดร.อนิรุทธมีผู้ช่วยด้วย
เพิ่งเริ่มงานได้ไม่นานนะครับ
เดี๋ยวเราคงได้เจอกันบ่อยๆนะคะคุณหญิง เพราะอะไรที่เกี่ยวกับพี่รุธเนี่ยออนก็ต้องเข้าไปเกี่ยวด้วย
ท่าทางจะทำงานเก่งน่าดูนะคะ ถึงได้ทำงานกับด็อกเตอร์ได้เนี่ย
เขาจบมาจากเมืองนอกนะครับคุณหญิง
ทั้งสวยทั้งเก่ง เอ๊ะ เหมือนกับด็อกเตอร์วิการดาเลย แหม ด็อกเตอร์อนิรุทธนี่ช่างเลือกจริงเลยนะคะ
ออนคงสู้พี่วิไม่ได้หรอกค่ะ แต่ยังไงออนขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะคะ เชิญดร.อนิรุทธกับดร.วิการดาทางด้านนี้เลยค่ะ
ขอตัวนะคะคุณหญิง
ไว้อีกนิดได้นะคะดีค่ะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ ขอทำหน้าที่ผู้ช่วยหน่อยนะคะ เดี๋ยวรูปออกมาไม่ดีอ่ะ พี่รุธจะหาว่าออนไม่ตั้งใจทำงาน โอเคแล้วค่ะ แค่นี้ก็สวยแล้วค่ะ เชิญถ่ายรูปได้เลยค่ะ
ดรวิการดารบกวนยิ้มนิดนึงค่ะ
พี่วีคะ ยิ้มหน่อยสิคะ
และฉันต้องไม่ใช่คน แพ้ แม้มันอยากจะร้องไห้ ในเกมนี้แผลอะไรในใจที่มีไม่สำคัญเท่ากับตัวฉัน ยังได้มีเธอ และฉันต้องไม่ใช่คน แพ้